ในตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลไปมากกว่าโรคระบาดโควิด สิบเก้า แล้วใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะมีวัคซีนออกมาให้ฉีดกันแล้ว แต่สำหรับคุณแม่ท้องนั้น สามารถฉีดวัคซีนได้หรือไม่ มาดูกันค่ะ และอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้ เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายแข็งแรงกันทุกท่านเลยค่ะ สำหรับคุณแม่ท้องที่ต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ ก็ย่อมอยากจะปกป้องลูกน้อยให้ดีที่สุดในช่วงการระบาดนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ไหม จะเป็นอันตรายกับลูกในท้องหรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะ แม่ท้องฉีดวัคซีนได้หรือไม่ คุณหมอยงระบุว่า แนะนำให้สตรีตั้งครรภ์ที่อยู่ในพื้นที่สีแดง ที่มีอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป ให้รับการฉีดวัคซีน เพราะมีข้อมูลถึงหญิงตั้งครรภ์ที่ติดโควิด ทำให้มีอาการรุนแรงค่ะ หากติดเชื้อแล้วจะมีโอกาสรุนแรงมากกว่าคนปกติ มีโอกาสที่ทารกจะคลอดก่อนกำหนดได้ ที่มาจาก เฟซบุ๊ก นายแพทย์ยง ภูวรวรรณ แม่ท้องควรฉีดวัคซีนตอนไหน หากแม่ท้องยังอยู่ในช่วงไตรมาสแรก คือน้อยกว่า สิบสอง สัปดาห์ ควรเลื่อนฉีดไปก่อน เพราะว่าในไตรมาสแรกนั้นครรภ์ยังไม่แข็งแรง แนะนำให้ฉีดในไตรมาสที่สองขึ้นไปค่ะ
Okay.
หากทราบว่าตั้งครรภ์หลังจากฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว ให้เลื่อนการฉีดเข็มที่สองออกไป ฉีดในไตรมาสที่สองหรือสามแทนค่ะ แม่ท้องควรฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรดี ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา ข้อมูลจากประเทศอเมริกาที่ได้มีการฉีดวัคซีนในประชากรค่อนข้างมากแล้ว ไม่พบภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง รับรองให้ฉีดได้ในคนตั้งครรภ์ โดยหน่วยงานควบคุมโรคติดต่อของประเทศอเมริกาค่ะ เจ แอนด์ เจ หรือ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน พบการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันที่เกิดน้อยมากๆ เพียง สี่ถึงห้า รายในการฉีด หนึ่ง ล้านครั้ง และยังไม่พบภาวะแทรกซ้อนนี้ในคนท้องค่ะ ส่วนซีโนแวคเป็นชนิดเชื้อตาย ที่ผลิตขึ้นมาด้วยวิธีการดั้งเดิมทางทฤษฎีจึงน่าจะปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีข้อมูลการศึกษาในหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ที่มาจากแพทย์หญิงกมลพัฒน์วิจักขพันธ์ จะเห็นได้ว่าผลข้างเคียงของวัคซีนนั้นไม่ต่างจากคนปกติที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ และยังไม่มีรายงานภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงในคนท้อง และการฉีดวัคซีนจะทำให้การติดเชื้อนั้นมีอาการรุนแรงน้อยกว่า และภูมิต้านทานของคุณแม่จะออกทางน้ำนม เป็นประโยชน์ต่อทารกที่กินนมแม่ด้วยค่ะ สรุปว่าถ้าคุณแม่มีอายุครรภ์มากกว่า สิบสอง สัปดาห์ สามารถฉีดได้ แต่แนะนำให้ปรึกษาสูตินรีแพทย์ผู้ดูแลก่อน ว่าวัคซีนยี่ห้อที่กำลังจะได้รับนั้น ส่งผลกับร่างกายอย่างไรบ้าง อย่างไรก็ตาม ทีมงานเป็นกำลังใจให้แม่ท้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี หากคุณแม่มีคำถาม พิมพ์ไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ แอดมินจะไปหาคำตอบมาให้ค่ะ ยิ่งห่วงลูกในท้อง ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดี อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร